มื้อนี้ได้มาสอบนักธรรม มาคุมสอบ มาเบิ่งสนามสอบนำเพิ่น สนามสอบวัดศิลาอาสน์ สนามสอบวัดศิลาอาสน์ บ้านหนองเมียดแอ ตำบลหนองเรือ อำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำภู ตอนนี้กำลังฉัน พุ้น พุ้น หลวงพ่อ <laughs> หลวงพ่อ หลวงพ่อเลขามาพี้ก่อน วัดศิลาอาสน์เนี่ยเพิ่นฉลองโบสถ์ไปช่วงหว่างเดือนเมษาที่ผ่านมา ฉลองโบสถ์ใส่สงกรานต์เลยนี่ อุโบสถหลังนี้แหละ อุโบสถเพิ่นก็บ่ทันเฮ็ดกำแพงแก้วดอก ฉลองแล้วเพิ่นยังสิเฮ็ดต่อ อุโบสถห้าหน้าต่าง อุโบสถใหญ่ ใหญ่คักใหญ่แน่เด้ ย่างมาเบิ่งทางแม่ครัวเพิ่น ฉันเพลแล้วล่ะ ย่างมาหาเล่น คาเฮ็ดเวียกอยู่เลยมาบ่ทัน มาบ่ทันแต่งเพลซั่นดอก คาเฮ็ดเวียกอยู่วัด
เลยบ่ได้ถ่าย
เลยบ่ได้ถ่าย โอ้ มุมดอกไม้สวยๆ
เพิ่นนั่นเอาไปบ้านหนองวัวคุกเด้นี่ เพิ่นไปถืกฝน
โอ้ เพิ่นเอาไปงาน
เพิ่นเอาไปมื้อเพิ่นนั่นเทพระน่ะ
โอ้
งานบวงสรวงเพิ่น โอ้ อันนี้เลยถืกฝน ถืกฝน คนบัดว่าตากเอาใส่ถุงเลย
มันเลยหมู่
จังซี่
เออ นี่กุฏิหลวงพ่อเจ้าอาวาส กุฏิหลวงพ่อพระครู หลวงพ่อพระครู และหลวงพ่อพระครู <laughs> และพร้อมเลย <laughs> ย่างเบิ่งบริเวณวัด วัดหลวงพ่อรองเจ้าคณะอำเภอ ทางนี้มุมทางข้างๆ โบสถ์มีต้นไม้เต็ม ต้นไม้เขียวชอุ่ม เออ กินขี้หมู คอกหมูอยู่ทางใดพ่อตา โอ้ เออ
คอกหมูพ่อใหญ่อะไร
ของพ่อตาจำบ่
ผม
เออ สวนสมุนไพรทางนี้ เอา พ่อตากินเพลแล้วกลับบ้านบัดนี้ เออ กุฏิทางนี้ก็เป็นตาอยู่คือกันเด้ กุฏิพระคุณเจ้า หลวงพ่อต๋อง นมัสการผม เออ แถวนี้ป่าสัก กุฏิเป็นหลังเป็นหลังของพระคุณเจ้า เพิ่นอยู่ เออ นี่พระคุณเจ้าเพิ่นฉันเพลแล้วมานั่ง นั่งหลับ นั่งภาวนาในกลางป่า อุโบสถใหญ่ ห้าหน้าต่าง สร้างเบิด 10 กว่าล้านนะ เพื่อสิได้ฉลอง ร่วมพลังร่วมบุญกัน อุ้มลุ่มกัน ซอยกัน ชาวพุทธบริษัท ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าสอบธรรมตรี เอาเสียงน้อย มาส่งปู่บ่ ขี่ซาเล้งพาลาวเพิ่นมาบ่ โอ้ นั่นล่ะครับ พาปู่มาจั่งซี้แหละ เอาบุญนำปู่ตั๊ว เชียงน้อย เชียงน้อย ขี้ไก่ขางบ่ <laughs> เชียงหยังก่อน เชียงหยัง
เชียงปันครับ
เชียงตัน
เชียงปันครับ
เชียงปัน
ครับ
โอ้ ไอ้เชียงปันอยู่ชั้น ป.ใดตอนนี้
ม.2 ครับ
ม.2 เอา เข้าโรงเรียนอยู่บ้านเฮาบ่
แม่นครับ
บัดนี้จบ ม.3 แล้วสิต่อไสบัดนี้
บ่ต่อไสครับ
เอา
เลี้ยงควายครับ
เลี้ยงควาย <laughs> เอา คือบ่เรียนต่อ
บ่อยากเรียนครับ
อ๋อ เลี้ยงควายเฮ็ดดีกว่าเนาะ
ครับ เฮ็ดเกษตรกรรม
เฮ็ดเกษตร โอ้ ตั้งเป้าเฮ็ดหยังแหน่
ก็
ตั้งเป้าไว้
ปลูกผักไฮโดรลิก
โอ้
เลี้ยงควาย ขยายพันธุ์ควาย
เอาควายเฮามีจักตัวแล้วตัวนี้
ตัวหนึ่งครับ
อ๋อ เอา
ควายเถิกตัวหนึ่ง
เอาแต่ก่อนไปเห็นคือหลายอยู่ ของผู้อื่นบ่
แต่กี้ของเขาเจ้าฝากเลี้ยงครับ
อ๋อ
กับแกะ บัดนี้เซาเลี้ยง บัดนี้ขายถิ่ม
บัดนี้เหลือควายตัวเดียว
ครับ
อ๋อ
ก็มีเป็ดอยู่ 100 กว่าตัว
โอ้
แล้วก็กล้วย สวนกล้วย
เออ
หลายครับ เดี๋ยวนี้อีแม่เฮ็ดแปลงผักไฮโดร ผัก
ไฮโดรโปนิก
ครับ
โอ้
อีแม่เฮ็ดเป็นไร่
เพิ่นเอาไปขายบ่ ปลูกแล้วไปขายบ่
ครับผม
โอ้ ดีแล้ว ดีแล้ว เฮ็ดไปขาย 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 เดี๋ยวนะ เฮ็ดแล้วก็ไปขาย เฮ็ดแล้วก็ไปขาย สุดยอดแล้ว มันได้เงินเดือนหลายกะด้อตั๊ว
ครับ
เกษตรน้ำเราสองสาเต็มเบิด
โอ้
ผักเกษตรงามอีหยังครับ บัดนี้อีแม่ว่าสิเฮ็ดโรงเรือนปลูกเห็ดอีก บัดนี้ยามมื้อเช้าก็สิได้ไปขาย
โรงเรือนเห็ด โอ้ ครับ ไปขายเห็ด
ครับ
โอ้ ดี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  ให้มันได้ ให้มันได้หลาย
ๆ ครับ
เอา สาธุ มาเอาบุญนำปู่ มาส่งปู่ เชียงน้อย สาธุ